สวัสดีครับ ทริปนี้เรามาเที่ยวป่ากลางกรุง ครั้งแรกในชีวิต
ในกรุง
ป่าในกรุงเนาะ
มีหลายสาขา
ฮะ
มันมีหลายที่นะ
ไม่ที่มีหลายที่เหรอ
ตรงนี้ก็คือ สุขาภิบาล 2
ไอ้ที่อยู่ไหน
ไม่รู้
ธรรมชาติ กลางกรุงจริงๆ ในกรุงธรรมชาติในกรุง ในกรุงเทพ สุขาภิบาล 2 เจโมปริศ เดินบนสะพานสกายวอล์ก เขาเรียกสะพานอะไรวะ <laughs> ที่เราเดินสะพานอะไร
สะพานไม้
สะพานแขวนนะ
สะพานไม้
<laughs> ไม้บ้าสะพานเหล็ก สะพานเหล็กกลางป่า
ขึ้นไหนเนี่ย
ฮะ เอาดิต้องขึ้นนี่มาแล้วต้องขึ้น
ไม่มีลิฟต์
หรือเดินเอา หอคอย พาไปดูบรรยากาศข้างบนหอคอย โอ้โหมันอ๋อมันลงตรงนี้ได้เลยนะ ลงไปเดินตรงนู้นได้เลย โอ้โหตอนเขาทำใหม่ๆเราก็ไม่ได้มากันเนาะ
มึนหัว
โอ้โห มันบันไดวนไปเฮ้ย เมาค้างห้ามมานะ <laughs> เมาค้างห้ามมานะครับ
น่าจะมี
ฮะ
ขาลงน่าจะมีสไลเดอร์
โอ้โห
ขาขึ้นน่าจะมีสไลเดอร์
นี่ บรรยากาศ สุดยอด ถึงยัง โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้โหเล่นเอาขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงนกหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านอะไรมันธนาปะ
ไม่รู้ นั่นเลย
โอ้โห พระเจ้า
ขาสั่นนี่คือกลัวความสูงใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอ้โห ถึงแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย
ตอบเด็ก
อื้อหือ
หมู่บ้านอยู่
ใช่ อัศวิน โอ้ โล่ง มองเห็นทั่วเลย อันนี้สะพานเมื่อกี้ที่เรามา ไหนถ่ายรูปกับหมู่บ้านหน่อยดิ
ซื้อสักหลังนะ
เอาไหมเอาหลังไหนที่เลย <laughs> โอเคครับทริปนี้ เอาไว้สมีสากร นก เนี่ยสาว สักโอ้ยลงแล้วเดินแล้วเมื่อกี้เขาขึ้นตรงนั้น โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับหลังจากลงมาจากหอคอย เอานี่ไงรถเอามอเตอร์ไซค์เอาจอด
ของพนักงาน
อ๋อ
เจ้าหน้าที่
ของพนักงาน โอ้โหมา ป่าโกงกาง ทางเดินป่า
เดี๋ยวไม่เข้าไปใน รถตัดเป็นแค่
เออ นกกระแต้วแวด เขากางจอหนังไปฉายกลางคืน เอ้าจริงเลย
มันคือเนี่ย
เออ
กี่โมง
<laughs> พนักงานมานั่งดูไง <laughs> คนก็มาเยอะครับ เดินได้ครับ เปิดครับ เป็นประตูเป็นมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ครับ มันจะเปิดเอง
คุยกับสาว
<laughs> สาวไหนเขาถาม <laughs>
มีแค่นี้เหรอ
ฮะ
หมดละแค่นี้
หมดแล้ว ทาง ไป หมดแล้ว ถึงทางออกเรียบร้อย <laughs> อะไร มึงจะยิ้มทำไม
เขาว่าถ่ายเออะไร ที่รับปริญญา
เออชื่อดิ่ง
รับปริญญา
<laughs> เอาลาฟเนียเหรอ
ทีก็ดีก็แต่งงานเถอะ
โอ้ย
มีกาแฟไหมล่ะ
นะ เปิดปะล่ะ เขาปิด
เข้าข้างหน้านี่
<laughs> นู่นไงอเมซอน
ต้องคนที่เขา
โอเคครับ
เดี๋ยวเขาเนี่ย
ฮะ ถึงแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า